ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉาย Convoy Z วัน นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอโทษพี่เจ้าของไฟฉายด้วยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับ ผมงานยุ่งมากนะครับ พอดีแฟนไม่สบายนะ ผมต้องออกขายของแทนแฟนนะครับ ก็ อยู่กันสองคนนะครับ ก็ต้องช่วยกันดูแลไปนะครับ ต้องเอากิจการที่บ้านก่อนนะครับ พอดีงานซ่อมไฟฉายนะครับ มันเป็นงานเสริมนะครับ งานเสริมที่ เอ่อ งานอดิเรกนะครับ <coughs> งานอดิเรกที่ผมทำเล่นๆนะครับ ก็คือ แต่ถามว่าทำเล่นเนี่ยก็อยู่มาหลายปีนะครับ ทำจนกลายเป็นอาชีพเสริมไปแล้วนะครับ ก็ แทบจะเรียกเกือบเป็นงานหลักเลยนะครับสำหรับงานซ่อมไฟฉายที่ผมทำอยู่นะครับ ก็ โอเคครับ ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ที่งานออกจะล่าช้านิดนึงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉาย Convoy นะครับ Z วัน นะ อ่า Z วัน ตัวนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าหลอดเสียนะครับ หลอดเสียมานะ เอ่อ ก็คือแผ่นฟอสเฟอร์หน้าหลอดหลุดไปนะครับ หลุดยังไงก็เดี๋ยวผมขอซูมให้ดูนะครับ อืม นี่นะครับ แผ่นฟอสเฟอร์ก็คือแผ่นสีเหลืองๆที่อยู่หน้าหลอดนะ มันหลุดออกไปจุดหนึ่งนะครับทำให้เกิดแสงสีน้ำเงินแทรกออกมานะครับ มันหลุดออกไปจุดหนึ่งนะ แต่ตอนนี้คือผม ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนหลอดใหม่แล้วนะ แผ่นฟอสเฟอร์หน้าหลอดยังต้องอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ต้องเป็นสีเหลืองแบบนี้ทั้งหมดนะ ถึงจะเป็นหลอดที่สมบูรณ์นะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวมาดูแสงการทำงานของเจ้าไฟฉายตัวนี้นะ เอ่อ Convoy Z วัน นะครับ ตัวนี้ ก็คือเปลี่ยนหลอดด้วย แล้วก็โมเดลเวอร์เพิ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแสงการทำงานนะครับ นี่นะ อันนี้คือโหมดหนึ่งนะครับ โหมดหนึ่ง อันนี้ผมไม่ได้เปิดซูม ไม่ได้เปิด เอ่อ ส่องระยะไกลนะ ผมเปิดแสงอยู่แนวกว้างนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะให้ดูการทำงานของเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ ขอจับโทรศัพท์ดีๆก่อน เดี๋ยวตก นะครับ โอเค นี่คือโหมดหนึ่ง โหมดหนึ่งนะครับ สอง นี่คือโหมดสอง เดี๋ยวขอรถมอเตอร์ไซค์ผ่านก่อนนะ อันนี้โหมดสองนะครับ สาม สี่ ห้า นี่นะครับ หกเป็นสโตป เจ็ดเป็นไฟฉายจักรยานนะครับ แปดเอ่อแปดเป็นเช็คแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็มาหมดหนึ่งอีก สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้ห้าระดับแสง หกเป็น strobe เจ็ดเป็นแสงไฟฉายจักรยานนะครับ มันจะกระพริบไปด้วยนะครับ แล้วก็สว่างไปด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นระบบเช็คแบตเตอรี่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแสงส่องระยะไกลเนาะ เดี๋ยวผมขอค่อยๆหมุนก่อนนะครับ เนี่ยมันเวลาเราหมุนมือเดียวนะ มันจะหมุนยากนิดนึง เพราะว่าเจ้าตัว Convoy Z วัน นะครับ มันเป็นระบบซูมที่ หมุนเข้าหมุนออกนะ ไม่ใช่เราเป็นระบบชักเข้าชักออกนะครับ โอเค พอดีวันนี้ <laughs> รถจอดชิดประตูมากนะครับ ก็เลยเข้าซอกไปส่องที่ไฟประภาคาร ที่ผมจะรีวิวฝั่งนู้นไม่ได้นะ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ก็ ส่องแสงระยะไกลให้ดูนะครับ ก็คือ ให้เห็นเป็นลำแสงแล้วกันเนาะ นี่ก็เสาไฟหน้าบ้านนะครับ อยากเห็นลำแสงเข้มๆก็หาที่สว่างเยอะๆนะครับ โอเค โอเค นี่ หมดหนึ่ง อันนี้หมดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ประมาณร้อยเมตรนะครับ จากตึกที่อยู่เนี่ยนะ สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ ก็เห็นลำแสงแบบนี้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเนี่ยมันส่องสู้กับเสาไฟฟ้านะ ไฟเสาไฟฟ้าบ้านผมมันเป็นหลอด แอล อี ดี ด้วยนะครับ ก็สว่างมาก ไม่ค่อยได้มืดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ โอเค ก็อันนี้ให้ส่องดูแสงระยะคร่าวๆนะครับ นี่นะ ก็คือซูมจนสุดนะครับ เวลาใช้งานนะ เอ่อ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เวลางานใช้งานต่อเนื่องนานๆนะครับ อย่าเปิดจนสุดคือ ระดับห้านะครับ ระดับสอง ระดับสาม สี่พอแล้วนะครับ ระดับแสงเปิดแสงระดับสาม ระดับสี่ก็เพียงพอเหลือๆแล้ว เพราะว่า แสงที่มันสว่างขึ้นทุกลูเมนนะครับ เวลาโม driver ไปแล้วเนี่ย ค่าแสงมันสว่างขึ้นทุกลูเมนเลย ทุกระดับแสงนะครับ มันจะทำให้ตัวไฟฉายนั้นร้อนเร็วมากนะ ก็ เอ่อ <laughs> พอดี พอดีเหนื่อยจากงานด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ ก็เลย รีบทำด้วยนะ พอดีพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ บายช่างมิ้นนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะ ช่างยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ